ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนผู้นำ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราพร้อมทั้ง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านหัวหน้าส่วนราชการ ที่มาร่วมในการประกอบศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนา อย่างต่อเนื่องนะเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้เราจัด โครงการ สัมยาศรีลังกา สองร้อยหกสิบ ปี ที่พระพุทธสงฆ์ไทยสถิตณวัดธรรมาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอได้ที่ เจริญ ในประเทศศรีลังกามาครบ สองร้อยหกสิบ ปี โดยเฉพาะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นวันสุดท้าย แต่ก็ยังมีคณะทูตนะยังอยู่ในประเทศไทยวันนี้จะ มาร่วมในการทำบุญที่ศาลาการประเรียน มีพื้นที่ที่ได้ ให้ญาติโยมได้ ร่วมในการประกอบศาสนพิธีคุณ พระเทพรัตนากรเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารเจ้าคณะจังหวัดพระนคร วันแรกคือวันมาฆบูชานั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ วันอันที่สองก็คือวันวิสาขบูชาได้รับสามทั้งอบายภูมิมนุษยภูมิเทวเทวภูมิ เป็นผู้ที่สูงสุด เป็นไม่มีที่จะเสมอมือไม่มีผู้ใดที่จะเปรียบ เทียบได้ ในการดำเนินชีวิตให้ เป็นอยู่อย่างปกติสุขได้ในปัจจุบัน และ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็จะได้รับฟังการแสดงพระธรรมเทศนา ซึ่งเนื้อหาการเสด็จอุบัติขึ้น แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งพระเดชพระคุณพระเทพรัตนากร เจ้าอาวาสเชิงวรวิหารแห่งนี้เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนายินดีเป็นอย่างยิ่งแล้ว ญาติโยมสงฆ์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ญาติโยมที่ทำบุญตักบาตรแล้วแต่ขึ้นมาบนศาลาการประเรียนนะเพื่อประกอบศาสนพิธีโดยพร้อมกัน ในการที่ญาติโยมได้มาบำเพ็ญทานแล้วนั้นในทางพระพุทธนี้จึงไม่ควรที่จะพลาดโอกาสจากการประกอบศาสนพิธีการเรียนอีกสักครู่หนึ่ง
ยาได้รับเกียรติ จากท่านเอกอัครราชทูตศรีลังกาประจำประเทศไทยและ มารามนะครับได้กรุณา
ท่านทูตมีการบัญญัติพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติศรีลังกาด้วยเป็นเรื่องที่น่ายินดีต่อศาสนา พิธีบนศาลาการประเรียน โอกาสนี้
กราบพระพร้อมๆกันเลยเจ้าค่ะ อิมินา สกาเลนะ พุทธิมินาสกาเลนะ ธัมมังอาปโม ธัมมังนัมสสามิ สีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง กาลิโก เอหิปัสสิโก โอ โอ เลียนโย หิติสุปฏิปันโนเอหิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆาปิเนมิตสาวุธันตังคลีเมขลังอุตังมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตนะวิธินาทิตวามุนินโทตันเต
ดามได้จุดธูปเทียนบูชากัณฑ์เทศน์แล้วญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ตั้งใจกล่าวคำอาราธนาธรรม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะนังติโลกเสตุง โพธิติกนัง อนันตังติ ติ พระธรรมเทศนาเนื่องในวันวิสาขบูชา เพราะเป็นวันคล้ายวันประสูติวันตรัสรู้ ให้ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าที่มีเป็นส่วนเฉพาะพระองค์ สามารถ เกี่ยวด้วยทานศีลภาวนาก็มีเกี่ยวด้วยเครื่องสักการะบูชาและสถาน